อยากเจอดุดุว่ะอยากเจอดุดุแบบว่าแห่ตั้งแต่เที่ยงคืนอะไรเงี้ย
รับได้ไหมเธอพี่เป็นคนไฮโซ
ฟังอย่างแม่ไม่มี
ยามแหมมันมีแบบวงเหมือน อะไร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 
เอ้ยไม่ใช่เฮ้ย
บอกมันกลับไปบอกมันกลับไป
มันกำลังมาอันนี้ชื่อยามันชื่ออะไรวะจำไม่ได้
เออบอกมันกลับไปกูแสบหู
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป
หูวามกูจะยามกูจะตายแล้วเหี้ย
Down south, hood baby, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้ยามยันไอ้ยามโอ
เฮ้ยพังหมดเล้ ยเหรอ
โอ้ยามแม่งตายเหี้ยยามอ่อนแอเหี้ยเฮ้ยยัง
ยัง รอด มันอยู่ไหนวะเอาเว้ย ชิบหายละวิกฤต มันอยู่ไหนวะ
เสียงเดินเสียงเดิน
ไม่ใช่เสียงเดินไม่ใช่เสียงเดินไม่ใช่เสียงมึงมองจอกับกูเว้ย
ฟังแต่เสียงเลย
เดี๋ยวก่อน มาสิลูกลูกอยู่ไหนกลับมาก่อนลูก
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้อยู่ข้างหลังหรอกเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างหลัง
กลับมาก่อนลูกอยู่ไหนลูก
มันอยู่ข้างหลังยาม
เฮ้ยเมื่อกี้แหละเมื่อกี้บอลลูนบอยป่าวะ
เอามันไปไหนอ่ะ
มันอยู่ไหนไม่รู้ มันอยู่ไหน
มันไปไหน
มันอยู่ไหนไม่รู้
หายไปไหน อยู่นิ่งๆสิอย่ามาเน่มันจะตายโว้ นายอยู่นิ่งๆสิ
ว่าเปิดเนี่ยเจอแน่เพื่อน
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวอย่า
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยของพังอีกเลย
เฮ้ยมึงพากูเล่นอะไรวะ
คุยเลยนี่
มึงพาอ๋อชอบผิดโอ้ยโง่
เฮ้ยทำผิด กูขอ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยว
เย้ มันมาแล้วมันมาแล้วนั่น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 
เฮ้ยนั่น
นั่นนั่น
มันแฟดแบร์เฮ้ยแฟดเบร์ลอยมันไปลอยมันไปแล้วต้องจ้องมัน
ห้ามห้าม อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ไปจนกว่ามัน โอ้โหสองคนเลยอะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันก็มาสองคนเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึง
แฟดอันนี้ตอนนี้แฟดแบร์ไปแล้วเว้ยที่เหลือก็แค่
Surprise, motherfucker.
เลิกเล่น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  เลิกเล่นแม่น่ากลัว
ลบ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 